ใครอยากปังต้องฟังคลิปนี้ สี่ สถานที่ต้องไปไหว้สักการะเสริมความเฮงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่แรก ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร หรือศาลหลักเมืองประจำจังหวัดที่คุณอยู่ ไหว้เพื่อเสริมความมั่นคงด้านการงาน ความมั่งคั่งด้านการเงิน และปูทางให้ชีวิตราบเรียบ ไม่มีอุปสรรคตลอดทั้งปีค่ะ สถานที่ที่สอง เจ้าพ่อมังกรเขียว วัดทิพวารี ไปขอพรเจ้าพ่อมังกรเขียว ให้คุ้มครองดวงชะตา ในปีมะโรงธาตุไม้ สิ่งใดที่ติดขัด สิ่งใดที่ล่าช้าให้ประสบความสำเร็จ ชีวิตในปีนี้เจอคนสนับสนุน คนเมตตา มอบโชค และมอบโอกาสค่ะ สถานที่ที่สาม ไปสักการะเจ้าแม่กวนอิม จะเป็นที่ไหนก็ได้ ไปขอพรด้านสุขภาพกายและใจ ให้คุณมีสติ และมีสุขภาพแข็งแรง เจอหมอดี ยาดี ปราศจากโรคร้าย และอุบัติเหตุค่ะ สถานที่ที่สี่ ไปสักการะเจ้าพ่อเฮ่งเจีย จะเป็นสถานที่ไหนก็ได้ ขอให้ท่านได้ส่งคนดี มิตรดี คนรักดี เจ้านายดี บริวารดี ทำสิ่งใดก็มีคนเกื้อหนุนตลอดทั้งปี และนี่คือสี่สถานที่ให้ไปไหว้สักการะ และขอพรตามนี้นะคะ อาจารย์เจนเชื่อว่าทุกท่านจะได้รับความเฮง ความปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ